มีคนบอกว่าบ้านเราอะอยู่ในป่าแล้วอยู่ไกลมาก เรื่องจริงไหม
ไม่จริงจ้า เอาอะไรมาไกลจ้า
อ้าวโอเค
บ้านฉันมีคาเฟ่อยู่ใกล้จ้า เดี๋ยวจะพาไปดูเลยจ้า
ทุกคน location บ้านพลอยมันอาจจะดูไม่สดชื่นหรือไม่สดใสอะไรอย่างนี้เนาะแต่ เอา ราวตากผ้ามาไว้ในบ้านเพราะว่า ฝนมันเหมือนจะตก ฝนมันจะตกแล้วแหละเนาะเมื่อเช้ามันก็ตกเนาะ หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยเราอะอยู่บ้านไกลเราอยู่แบบเนี้ยทุกคนอะให้ดูสภาพนะ สภาพแบบนี้นะแล้วพอจะถ่ายให้ทุกคนดูตั้งแต่อยู่บ้านจนไปถึง ร้านกาแฟ สภาพมันมีร้านกาแฟไหมบรรยากาศตอนนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ต้นไม้แล้วเดี๋ยวพลอยกลับมาก่อน
ไม่มีแดดเลยค่ะดู
เออวันนี้ไม่มีแดดวันนี้บรรยากาศดีอยู่นะ มาจ้า
มาจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็จะมีทั้งเสียงพากย์และก็เสียงสดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟใกล้บ้านกันค่ะเห็นบรรยากาศแบบนี้ทุกคนคะมีร้านกาแฟเด้อพี่น้องค่ะปาพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปนี้เนี่ยพอจะไม่ได้ตัดแต่งความเร็วเลยนะจะไปแบบเนิบๆไปแบบนี้เลยนะทุกคนค่ะจะให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคนที่เห็นที่ว่างเปล่านี้นะคะเป็นโฉนดมีคุดแดงเด้อทุกคนค่ะเขาขายเป็นล็อกค่ะล็อกละ 700,000 800,000 ล็อกหนึ่งก็จะมี1งานค่ะทุกคนค่ะ1งานเท่านั้นเนาะอาจจะนิดๆหน่อยๆก็ตามเนื้อที่ของแต่ละพื้นที่นั้นๆแต่ว่า1งานขึ้นแน่นอนค่ะนี่ค่ะทุกคนที่เขาอ้อมหัวอ้อมยังไว้จังซี่ก็เขาขายหมดเลยนะคะ นี่แหละค่ะไปทุกคนค่ะไปขับรถตามพลอยระหว่างทางทุกคนจะเห็นนะคะมีบ้านคนอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นบ้านฝรั่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเขาเปิดทำคอมพานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะของครอบครัวเขาใกล้แล้วพี่น้องค่ะใกล้ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วค่ะตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นคอนกรีตแล้วจ้ะพี่น้องปะนี่ตรงไปเลยนะคะระหว่างสองข้างทางเนี่ยทุกคนจะเห็นนะคะบ้านที่จัดสรรหรือว่าบ้านที่เขาแบบมีแต่หลังใหญ่ๆเลยอะค่ะทุกคนค่ะขึ้นเต็มเลยนะทุกคนโอ้บ้านมีแต่สวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณทหารนะคะแล้วก็มีบ้านนี่ค่ะแถบนี้ต่างชาติจะอยู่เยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องคะนี่ต่างชาติแล้วยังอยู่นี่แหละค่ะทุกคนค่ะอันนี้นะคะถึงแล้วพี่น้องคะแป๊บเดียวนะคะถึงหมับเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสายหมู่บ้านพลอยนะคะหมู่บ้านห้วยหมู่7ค่ะทุกคนนี่ค่ะซันเบรดนะคะไปเลยค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เฮามากับพี่สาวนะคะพี่สาวก็นี่แหละค่ะมาทำอะไรกินกันเนาะทุกคนก็เลยแวะมาร้านกาแฟจ้ะมานิดๆหน่อยๆนะคะพอแบบได้แบบร่างกายต้องการความหวานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลยนะคะวันนี้แล้วก็ไม่ร้อนด้วยจ้ะบรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องอันไว้หลอกไว้เรื่องเขาก็จะมาถ่ายรูปกันอัปเดตลงโซเชียลอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศร้านนี้ดีมากเลยนะคะทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยคนเขาจะมาเสาร์อาทิตย์เยอะมากค่ะพอก็เลยเลือกมาวันจันทร์วันอังคารเอาอะไรอย่างงี้เนาะคนอาจจะไม่เยอะนะคะทุกคนค่ะนี่เขาก็มานั่งชิวๆสั่งกาแฟกินโค้กกินเค้กนะคะนี่ค่ะพอก็สั่งมาเป็น โยสุนะคะแล้วก็ของ พี่สาวพลอยก็สั่งมาเป็นช็อกโกแลตอีหยังไงคะพี่น้องคะจริงๆบ้านพลอยกับร้านกาแฟมันก็บ่ไกลกันนะคะขับรถสอดเดียวก็ถึงแล้วค่ะต้องการความหวานความอะไรเงี้ยก็สั่งกินได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นวัดค่ะวัดที่ว่าคนในหมู่บ้านพลอยเขาก็สิมาวัดหม่องนี้ละค่ะวัดเขากระโดงน้อยนะคะเนาะใครที่แบบอยู่ในแถวละแวกบ้านหมู่บ้านพลอยนะผู้เฒ่ายังเขาก็สิมาวัดนี่ล่ะค่ะโอเคพี่น้องพักกลับแล้วเดี๋ยวพอสิถ่ายทางกลับให้ทุกคนได้ชมกันนะคะมาเหยาะๆมาแป๊บเดียวค่ะมาแบบพอได้ถ่ายรูปงามๆนะคะเอาไว้ลง Instagram ลงเฟซอีหยังแบบนั้นไปนะคะเนาะ <laughs> ป่ะพี่น้องคะขับกลับบ้านกันดีกว่าอันนี้เดี๋ยวพอจะให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะเป็นจังไดพี่น้องคะนี่ที่แถวนี้ก็แพงแพงเด้อพี่น้องคะ ข่อยว่าประมาณ 800,000 900,000 ได้อยู่เด้อพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะแต่ถ้าเข้าไปลึกๆอีกก็สิถูกแน่จักหน่อยแต่ถ้าติดทางถนนจังซี่ก็แพงแน่พี่น้องจ๋านี่ล่ะค่ะถ้า 800,000 900,000 บาทนี่ได้จักไร่ 3-4 ไร่นี่ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันที่มันแค่งานเดียว2งานอย่างเงี้ยพี่น้องคะ จริงๆพออยู่แบบนี้พ่อก็อยากได้ที่กว้างๆได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ชอบอยู่แบบนี้เขาก็ยอมจ่ายนะคะทุกคนเพราะว่ามันสะดวกสบายพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามช้างอยู่ใกล้บิ๊กซีโรบินสันใกล้เบิดทุกอย่างแม่จ้ะโอเคพี่น้องมาตอนแรกพลอยสอดอีกซอยนึงเด้มาเข้าอีกซอยนึงซอยนี้พลอยบ่ค่อยมักเข้าปานใดเพราะว่าอันใบไม้มันกีดเนาะค่ะเนาะมันกีดทางมันขวางทางนั่นแหละค่ะทุกคนบัดนี้น้องหมาก็เยอะด้วยแต่ว่าหมาตรงนี้เขาไม่เป็นไรนะคะทุกคนเขา friendly ค่ะพลอยรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เป็นหลังแรกเลยค่ะที่มาอยู่ใน area ตรงนี้ค่ะทุกคนตอนนั้นนี่เป็นป่าเบิดเลยเด้ค่ะบ้านหลังนี้เขามาอยู่คนแรกเลยค่ะทุกคนเป็นทหารค่ะเนาะโอเคทุกคนค่ะมองที่เขาอ้อมไว้แอมไว้นี่ก็ขายแล้วเด้ค่ะมาพี่น้องเจอบ้านพลอยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังค่ะโอ้ยบรรยากาศเนาะค่ะเนาะดีเลิศนะคะมื้อนี้บ่ค่อยแดดร้อนเด้อค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะลงรถมาแล้วพี่น้องไปหานั่งเล่นหลังบ้านดีกว่านะคะโอ้ยบรรยากาศหลังบ้านพี่น้องเป็นไงคะอันนี้พลอยตำกระท้อนนะคะก่อนออกไปกินกาแฟก็ตำกระท้อนในกลับมาก็เลยมา คือเก่าพี่น้องแซ่บคักนะคะอย่าเข้าห้องน้ำเด้อคืนนี้เด้อค่ะขอร้อง <laughs> โอ้ยพี่น้องคะนี่พี่น้องเป็นจังไดอันสวนหลังบ้านพลอยนะคะคืออยู่ในเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะเดี๋ยวไปย่างมึงกันพี่น้องคะไปสวนหลังบ้านก็บ่ได้มีอย่างหลายนะคะแต่ว่าทำแบบอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะทำไปเรื่อยๆค่ะเอาแบบตามงบตาม budget นะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลายค่ะทุกคนบ่อยากที่จะว่าลงตุ่มเดียวนะคะมันไม่มีเงินเพียงพอขนาดนั้นทุกคนบางเทื่อเพราะก็ต้องเฮ็ดไปทีละ step นะคะสวนเนาะแบบเราไม่ได้มีเงินเยอะอะไรขนาดนั้นที่จะแบบว่าตุ้มเดียวเลยแล้วก็ทำหมดทุกอย่างให้มันเป็นสวนแบบสวยงามอย่างเงี้ยทุกคนพอก็ทำไปเรื่อยๆตามงบประมาณตาม budget ที่พลอยมีนะคะอันนี้ก็เอาสนมังกรเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้และ3ต้นปกติเขาจะอยู่ตรงห้องกระจกแต่ว่าพลอย move มาตรงนี้แล้วค่ะเพราะว่าพลอยเอา Bird Paradise ไปแทนที่นะคะโอ้ยทุกคนค่ะนี่ค่ะเอาตามที่เห็นเด้อพี่น้องค่ะรีวิวอันกล้องกระสิหมุนเป็นวินวินหัวเป็นปวดหัวเนี่ยพี่น้องขออภัยหลายๆค่ะ อันนี้ดอกเข็มของคุณเจค่ะ ซื้อมา 3 ต้น 100 บาทค่ะ นี่ Bird Paradise ค่ะพลอยเอามาแทนที่สนมังกรที่อยู่ตรงต้นกระจกแม่พี่น้องคะเป็นจังไดคะงามบ่พี่น้องคะเอามาปลูกตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรเลยค่ะ เอามาบังแดดค่ะ เวลาเรานั่งห้องกระจกเราก็จะมีแดดมีร่มอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนมาดูสวนหอมไล่ยุงพี่น้องเอ้ยเป็นตลอดบ่ค่ะ โอ้ยตายตายตายพี่น้อง แต่ก็น่าจิรอดอยู่พี่น้องเห็นบ่มันตายแต่ว่าไอ้มันเหมือนผัดใบอ่ะทุกคนขานี่เห็นบ่รอดอยู่พี่น้องเยี่ยมเยี่ยมบ่มีปัญหาพี่น้องขามาจุดนี่ อันนี้จัดเองเด้อพี่น้องเป็นจังใดโอ้ยเนาะจัดแบบปุงงูงูป่าป่าจัดไปนะคะ ไม่มีประสบการณ์อะไรเลยนี่พี่น้องก็เลยมาชี้แจงให้พี่น้องได้ฟังกันว่า อันสวนนี่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ แต่มื้อนี้อาจสิได้ไปซื้ออีกเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งว่าพอสิได้อันได้ต้นไม้หยังมาอีกบัดหาได้ต้นไม้มาอีกพี่น้องติดตามไว้เด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ติดตามพลอยไว้นะคะ ผู้ใดมักไลฟ์สไตล์ของพลอยเนาะค่ะเนาะ หันมาหมองนี่พี่น้องค่ะ อันนี้พลอยจัดกับแฟนเองนะคะสองผัวเมียช่วยกันจัดพี่น้องจัดแบบงูป่าป่านะแต่ก็ออกมาสวยอยู่เด้พี่น้อง ว่าไม่ได้พี่น้องพักคำแล้วกับสิภาพทุกคนน่ะ ไปหาเลาะหาหยังล่ะพี่น้องค่ะโอ้ยนะไปหาเลาะในหมู่บ้านดีกว่าไปๆพี่น้องคำแล้วพี่น้องไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำในหมู่บ้านดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศเด้อพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะไปรถตัวแรงอุ้ยบรรยากาศพี่น้องค่ะสวยมาก วันนี้สวยจริง ๆ ค่ะทุกคน
ขับรถตัวแรงของคุณพ่อนะคะ เพราะว่าไม่มีรถสักคันเลย เดี๋ยวให้ดูจ้ะ โอ้โห ไปเลยจ้า อุ้ยวิวสวยเนาะ อุ้ยน่าถ่ายรูปมากเลยอะ
โห บรรยากาศดีมากเลยทุกคนค่ะวิวที่สุดเลยนะตรงเนี้ยทุกคนค่ะ ในหมู่บ้านก็สิบ่ได้เห็นวิวแบบนี้เด้ต้องขึ้นมาทั้งโคกเด้ค่ะพลอยก็อยู่แถวโคกเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่น้องค่ะสองสาวนะคะ ขับรถไปซื้อของในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องค่ะสุดยอดเลยอ่ะบรรยากาศนะทุกคนป่ะเดี๋ยวพลอยสิพาทุกคนขับไปเห็นพี่น้องเห็นบ่นั่นน่ะค่ะ มันแห้งแล้งก็แต่ว่าบรรยากาศก็คือเต็ม10ไม่หักนะคะ มันสวยงามเนาะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นหลังคาขาวๆนั่นบ่แม่นหยังเด้ค่ะ เห็นบ้านจังซี่พลอยก็มีบ้านจัดสรรเด้อพี่น้องค่ะ เขาขายหลังละ2-3 ล้านพุ่นน่ะอู้ยจังใดจึงมีเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะอยากมีเงินซื้อแท้เนาะนี่พี่น้องขับผ่านหน้าหมู่บ้านเดอะซิริโฮมค่ะ ทุกคนเป็นบ้านจัดสรรอันเห็นเป็นแปลนนี่เขากำลังสิเฮ็ดอีกแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีเงินก็มาซื้อไว้เด้อพี่น้องคะแถวๆนี้สิได้มาอยู่ใกล้ๆกันได้ค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องคะนี่ค่ะก็จะเป็นในหมู่บ้านนะคะ กล้องก็สิหันไปหันมาเนี่ยขออภัยหลายๆนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ทุกคนเข้ามาในหมู่บ้านแล้วจ้านี่จ้าอันนี้เป็นในหมู่บ้านเลยเด้ค่ะ ร้านที่พอจะไปซื้อก็ไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวทอยจะถ่ายทุกคนได้ชมกันพี่น้องคะเอารถตัวแรงมามือนี้โอ้ยเนาะเนาะบรรยากาศขนาดเลยพี่น้องคะบรรยากาศดีแฮงเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะคะ6 โมง 15 นาทีนี่แหละค่ะ ทุกคนตอนที่พลอยออกมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศค่ะนี่เห็นไหม นะคะป้าพี่น้องอันนี้ก็ขับรถออกมาน้อยนึงค่ะนี่บ้านที่มีอันรถซาเล้งจอดอยู่นี่ก็เป็นร้านค้าพี่น้องค่ะพลอยบ่ทันได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะนี่โอ้ยพี่น้องค่ะโอ้ยพี่น้องรถน้ำมันเบิดข่อยสิบ้าตายรายวันนะคะโอ้ยตายตายตายนะคะพี่น้องเติมขวดหนึ่ง40 บาทพอได้กลับพี่น้องโอ้ยมีกรรมแต่ก็มีบุญอยู่หน่อยนึงพี่น้องมีเงินติดกระเป๋า40 บาทพอดีซื้อของ200กว่าบาทโอ้ได้เติมน้ำมันพอดีจ่อยมับไปพี่น้องขึ้นรถกลับบ้านโอ้ตายตายเนาะ พี่น้องมื้อนี้มันเป็นมื้ออิหยังเนาะจ้าเนาะพอฮอดบ้านแล้วจ้านี่โอ้ยพี่น้องมากินตำกระท้อนตำกระท้อนยังเหลือเด้อค่ะลูกใหญ่ส่ำหน้าพลอยนี่ พี่สาวเอามาฝากพี่น้องแล้วเวลาเรามาเราสิติดของติดไม้ติดมือมาเนาะนี่ละจ้าแล้วก็สิมาเฮ็ดกับข้าวกันพี่น้องคะมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังให้อันสู่ฝรั่งสู่พี่น้องกินมาปลาทูค่ะ25 บาทโอ้ยน้อยนิดเดียวพี่น้องค่ะบ่ได้ไปตลาดใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้แล้วก็มีปลาส้มค่ะ15 บาทนะคะแล้วก็ผัดผักจ้าให้คุณพ่อมาผัดคุณพ่อพลอยผัดผักอร่อยมากนะคะนี่พี่น้องแล้วก็หมักซี่โครงไก่ค่ะไว้ทอดนะคะอร่อยอร่อยเนาะขั้นตอนแรกพี่น้องคะก็มาทอดปลาทูเลยจ้าปลาทูปลาส้มเนาะค่ะเนาะทอด2ตัวนี่แหละค่ะวันนี้กับข้าวพลอยก็จะมีอย่างนี้แหละปกติบ้านพลอยกินกับข้าวนี่ไม่เกิน2อย่างนะคะเพราะว่าเฮ็ดหลายก็บ่มีคนกินพี่น้องค่ะคุณยายเขาก็ไม่กินเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะคุณพ่อก็ได้เวลาจะทำกับข้าวแล้วพี่น้องนี่จ้าทอดไก่ก่อนเด้อทอดไก่ก่อนจ้าผัดผักไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคนเพราะว่าพลอยมัวแต่ไปทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะโอเคนี่ค่ะกับข้าวก็กินง่ายๆแค่นี้แหละค่ะทุกคนไก่ทอดค่ะคุณเจเอาฟิกมาบัดนี้พลอยก็เลยอันเฮ็ดไก่ทอดให้เรานะคะไก่ทอดคลุกเกลือจ้ะอันนี้ก็กระท้อนคุณเจก็มาถามพลอยว่าอันนี้ลูกอีหยังนี่กินได้บ่พลอยก็เลยว่ากินได้แต่ว่าเจ้าน่ะบ่มักดอกเจ้ามักหวานๆแต่อันนี้มันส้มมันเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะออกมาทางนอกโอ้ยเอาสปอตไลท์มานะไฟบ่เพียงพอเนาะค่ะเนาะ เอาสปอตไลท์มาเนาะเดี๋ยวสิติดไฟอยู่พี่น้องค่ะแต่ว่าให้มันแล้วการแล้วงานอีหยังก่อนเคลียร์ไปทีละหม่องเนาะค่ะเนาะมามึงกับเขาเฮาพาเขาเฮาพี่น้อง <laughs> โอ้ยเปิดไฟเนาะค่ะเนาะปานว่าอีหยังเนาะพี่น้องค่ะนี่มีบักม่วงน้ำค่ะแล้วก็มีผัดผักพี่น้องค่ะ ผัดผักตอนแรกนี่ว่าผัดบ่หลายพี่น้องโอ้หลายเลยพี่น้องนี่แหละจ้ะพี่น้องกับข้าวบ้านพลอยก็สิเป็นประมาณนี้แหละนะคะเนาะกินง่ายอยู่ง่ายจ้ะกับข้าวก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะทำอย่างสองอย่างพอจ้าพี่น้องคะพอมีเรื่องตลกมาเล่าให้พี่น้องฟังโอ้ยเนาะกำลังสิเฮ็ดของหวานกินล้างปากพี่น้องคะมีของคาวก็ต้องมีของหวานกำลังเฮ็ดอันข้าวเหนียวมูนทุเรียนพี่น้องเอ้ยไฟในหมู่บ้านดับดับเบิดทุกหลังนะพี่น้องคะตอนแรกนี่พลอยขับรถมาพลอยก็ว่าอ้าวรถ PEA รถการไฟฟ้าทำไมได้มาเนาะพี่น้องคะพลอยก็วางสั่นเนาะพี่น้องเป็นจังได๋ล่ะครับกำลังสิเฮ็ดอันกวนไอ้ ข้าวเหนียวมูนน่ะพี่น้อง ดับเลยพี่น้อง โอ้ย คาไว้ในกระทะแรกนี่พลอยก็คิดอยู่เด้ เอ้า ตอนที่ขับรถมานะคะ รถ PEA มาทำไม รถการไฟฟ้ามาทำไม ก็บ่ได้คิดว่าเขาสิมาซ่อมมาหยัง พี่น้องคะ โอ้ ดับเลยพี่น้อง อันข้าวเหนียวมูนทุเรียนข้อยสิได้กินยามใดเนาะ บ่แม่นสิตี 2 บ่พี่น้อง ตี 2 ก็สิรอเด้ดิพี่น้อง ก็จะรอเหมือนกันนะ เพราะว่าหิวมากนะคะ ขับรถไปซื้อทุเรียน โอ้ พี่น้องคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ กำลังนั่งรอไฟมาก่อนเพื่อที่จะไปกวนข้าวเหนียวมูนนะ วันนี้ 1 วันพันกว่าเรื่องจริงๆ นะ น้ำมันรถหมด ไฟก็ดับ นะ กำลังเว้ากันก็พากันหัวกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พลอยด้วยนะคะทุกคน เพื่อพลอยจะมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ชมกันเด้อพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ เจอกันใหม่ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย